โอ้ โอ้
คุณพีท นี่ไหวไหมคุณพีท
สบายมาก
สบายมาก
นี่นายอะรีบๆเช็ดหน่อยดิพี่พีทเขาเหนียวเลือดปลอมจะแย่แล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกอ้อมคือพอดีนัดเขากลัวเลือดอ่ะ
เฮ้ย
พี่พีท
อ้าวไม่จริงเหรอตั้งแต่เด็กๆแล้วเห็นเลือดนะเป็นลมร้องแว่แว่หาแม่หาแม่
โอ้ยพี่พีท
อ้าว มิหน้าล่ะ
มีหน้าเลยเหรออ้อม
ก็มีหน้าเมื่อกี้ค่ะอ้อมไปขอกาแฟมาผสมทำเลือดปลอมในนี่เนี่ยนะหน้าซีดยังกับไข่ต้มเลย ผู้ชายเลยไม่รู้ไม่ได้เรื่องซื่อบื้อ
โอ้พี่พีทอะทำไมต้องเอาเรื่องน่าอายของนัทไปบอกยีติ๊ดแตกกันด้วยครับ
เฮ้ยนัทเรื่องแค่นี้ไม่น่าอายหรอกเชื่อพี่
อืมใช่เรื่องที่คุณกลัวผีใช่ไหมล่ะ
ใช่ นี่คุณพีทอย่าไปบอกใครนะผมอายเขา
หรอ
เ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณพีทฉากเมื่อกี้นะเสียเรียงเขาบอกว่า perfect มากโอ้ย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าส่วนฉากต่อไปนะ
ยังมีเหรอ
ยังมี
นี่คุณชิดชัยคะแค่นี้คุณพีทก็อบอรไทยแล้วนะคะ
นั่นน่ะดินี่คุณพีทผมว่ามันไม่คุ้มหรอกนะ
คุ้มสิ
เฮ้ย
ไปค่ะคุณชิดชัยโอ๊ยเอาไปช่วยพยุงหน่อย
เฮ้ยจะดีเหรอ
เอาหน่อยมา
ไหวเหรอคะ
โอ๊ยมามาโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
ไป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 ไหนครับ
ไปนี่ตรงนี้มามามา
ระวังครับค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอ๊ย
ชิดชัย
เอาครับเสียครับ
ฉากนี้พร้อมถ่ายยังเนี่ย
โอ้รอคุณพีทอยู่ครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปในห้องน้ำครับ
โอ้ยก็หาคนมาซ้อมก็เทสแสงแทนก่อนนะสิโอ้โหเวลาเป็นเงินเป็นทองเข้าใจป่ะชิดชัย
ครับเสียครับ
เข้าใจนะ
ครับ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 
เคลียร์ให้ครับเคลียร์ให้ครับเสียครับเสีย
โอ้เฮ้ย เราเอาใครมาซ้อมแทนดีวะ
แหมพวกเราไง
โอ้ยไม่ได้พวกผู้ช่วยอ่ะต้องคอยให้คิว
อ้าวแล้วถ้าผมให้คิวแบบเนี้ยก็ต้องมีคนมาซ้อมแทนนี่พี่
เออดีวะ
แล้วใครใครอ่ะใครอ่ะ เอาใครดีวะมันเสียเวลาแล้วเนี่ยเออ
เอ้า พี่ชิดชัย
ตีห้าเลิกกองนะโอ้แล้วเหลืออีกตั้งหลายซีนเนี่ย คนนี่เพิ่งเงินเอา
เฮ้ย
อะไร
ฉันรู้แล้วเว้ยว่าจะเอาใครมาแทน
ใครอ่ะ
ฮะต้องจูบกันด้วยเหรอ
ก็ใช่อะดิต้องจูบกันต้องจูบกัน
ไม่เอาอ่ะจ้างไปแล้วล้านนัดเนี่ยนะไม่ยอมไปจูบอีกติ๊บแตกเนี่ยหรอ
อืมแล้วคิดเหรอว่าคนอย่างฉันอ่ะอยากจะจูบคนซื่อบื้ออย่างนายอ่ะ
นี่มาชิดชัย
ครับครับเจ๊ครับ
อ๋อเสร็จหรือยังเนี่ย
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวครับเจ๊ครับ จูบกันเถอะนะเดี๋ยวเสียแกโกรธแกพานไม่จ่ายค่าตัวพวกเรานะเว้ย
ตายละใช่ค่ะใช่ค่ะแค่แกล้งจูบนะแกล้งจูบกันเฉยๆไม่ต้องจูบจริงนะนะน้องนัท
ไม่เอาชิดชัย เวลาเป็นเงินเป็นทอง
เฮ้ยคนพี่ไหว้นะวะพี่ไหว้ละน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 ะเดี๋ยวเสียแกโกรธเลยนะนะนะโอเคโอเคโอเคถือว่าตกลงเอาเลยเลย
เอาเสียเวลาไปตั้งเยอะแล้วเนี่ยเร็ว
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
ไปพร้อม
กล้อง
speed
เจ็บนะ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสมจริงมากสมจริงโอ้โหปีนี้ตุ๊กตาทอง
เดี๋ยวเลยคัดเอาโอ้โห ให้จูบจริง ไม่ได้ให้ตบจริง นี่ผู้ช่วยทำให้ดูเลย
ได้ครับ
อะไรเลยนี่
สี่สามสอง
เฮ้ย อย่างนี้เป็นไหมเป็นไหม
นี่เลย
อ้าว
ไปไหนอ่ะอ๋อ
อะไรอะไรเนี่ย
เออขนาดไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ทำไมติดใจตามมาให้ฉันตบเหรอ
เปล่า ฉันจะตามมาจูบเธอต่างหาก
นี่คิดว่าฉันกลัวเหรอ
เอ้าแล้วคิดว่าฉันกลัวเหรอ
ถ้านายจูบฉันตบ
ถ้าเธอตบฉันจูบ
ฉันตบจริงนะ
แต่ปากดีนะ ได้
นี่
เฮ้ยนี่ตบจริงเหรอเนี่ย
อ้าวก็ฉันเตือนแล้วไง
โอ้ได้งั้นเธอตบฉันจูบ โอ้ย เฮ้ยเจ็บนะ
เล่นกับใครไม่เล่นนี่จำไว้นะคราวหน้าอย่ามาทำกับฉันแบบนี้อีกในซื่อบื้อ
เดี๋ยวที่แตกฝากไปก่อนเถอะ
กล้องพร้อม
พร้อมครับ
speed มา action
อย่าทำหนูนะคะ อย่าค่ะ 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 อย่าค่ะ
โดนจุกแน่ๆเลย
อย่าทำหนูนะคะ อย่าค่ะ อย่าค่ะ
ยนนะโจรใจสามไม่
คุณพาที
คุณพีทนี่เลย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
โอ้ยชิงชัย อะไรอะไรเนี่ย นี่ในบทก็ไม่มี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จะทำอะไรของแกไว้พาที
รู้เว้ย บทเนี้ยฉันต้องเป็นพระเอกคนเดียว
พี่พาทีเป็นพระเอกได้เราไม่ได้นะ
ถ้าพี่พาทีเป็นพระเอกได้ พวกเราเป็นนางเอกได้ด้วยสิ เราต้องเป็นนางเอก
เพราะเราวัยรุ่นกว่า
เฮ้ยหยุด หยุด ชิดชัยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย
โอ้ยเสี่ยไม่ต้องไปห่วงครับทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของผมครับเสี่ยไม่ต้องไปห่วงใช่ไหมวะเฮ้ยไปไหนกันหมดเนี่ย
ดูนี่
เอ้า พวกแกจะทำอะไรเนี่ย
ทำไมพวกเราเป็นพระเอกพวกเราไม่ถ่าย
เฮ้ยแล้วจะเอากล้องไปไหน
กลับบ้าน
เฮ้ยไม่ได้เลยเว้ยเอาคืนมาดิ
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตามเลยตามเลย เก็บของขึ้นรถไป
เสีย
อยู่ไปก็ซวย
ใจเย็นครับเสีย
เสียเดี๋ยวครับ
อะไรกัน
ค่าตัวพวกผมนะครับ
แล้วเงินค่าสถานที่ผมนะครับ
ไม่จ่าย นี่คุณทำกองผมเสียหายขนาดนี้แล้วนี่นะ ยังมีหน้ายังมาทวงเงินผมอีกเหรอ ไปออกรถ
เสียเดี๋ยวเสีย
นี่หยุดเลยนะรอรับใบแจ้งความดำเนินคดีค่าเสียหายไปได้เลย ไป
เอาเสีย
เสีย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 ตามตาม พวกแกคนเดียวเลยไอ้พาที่
ใช่ค่ะเพราะคุณพาที่คนเดียวเลยพวกเราเลยอดได้เงินค่าตัวกันหมดเลยอ่ะ
เตรียมตัวโดนคนทั้งหมดลงไปทำอะไรเลย
เฮ้ยอะไรวะนี่เนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่รองนั่งจะต้องโดนชาวแฟลตรุมประชาทัณฑ์อีกเหรอ ชิดชัยให้ขอโทษ คุณดารอยครับผมขอโทษครับ คุณพีครับขอโทษครับ
คุณมาขอโทษตอนนี้มันจะมีประโยชน์อะไร คุณรู้ไหมเพราะคุณคนเดียวทำให้เรื่องราวทุกอย่างมันพังหมด
เออแต่ว่าที่ผมทำไปก็เพราะว่าผม
ไม่ต้องพูด ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวของคุณ
เฮ้ย คุณพีทคุณพีท เฮ้ยเฮ้ยไอ้จีใจเฮ้ยคุณดาวลอย
อย่าบอกนะคะว่าโดนผีหลอกกันทั้งคืนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนน่ะ
ใช่ไอ้ผีกุมารสามตัวเนี่ยมันน่ากลัวอิทธิฤทธิ์ของมันก็เยอะ มันหลอกหลอนพวกเรานะจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
มันต้องเป็นเพราะไอ้ตุ๊กตาอาถรรพ์นี่แน่ๆหายแล้ว
หยุดนะลูกฉันอะไม่ได้หลอกกวนใคร